เมื่อกี้เราค้างกันไว้ bet ห้าสิบนะผมสิบรอบไปเลย ถ้าจะมาก็ขอให้มานะ เออ หรือว่าหรือว่า หรือว่าไม่มาเจ็ดสิบห้าแล้วผมเหลือหกรอบห้ารอบนะ เออไหวอยู่แหละโอเคล้างแผงรอบนี้สวย อ่ะสวยนิดเดียวสวยได้อยู่สวยอือหือถือว่าแตกได้อยู่ สี่สิบสี่ร้อยกว่าบาท โอเคจัดมาวายสวยได้อยู่ โอ้โหงามรอบนี้งามอร่ามทองโอ้โหสวยงามครับผมเฮ้ย มาว่ะ
Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต่อยนะผมในช่องต๋อยสปินนะกับมาจองเวภาคสองเรานี่เองกับทุนเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทนะ โอเคเรามาเทคเล่นเทคนิคแบบง่ายๆเลยดีกว่ามาแบบทุนหลักร้อยนะผมเจ็ดร้อยก็ถือว่าเป็นร้อยนะ สิบรอบไปก่อนละกันเบ็ดหนึ่งสิบรอบนะโอเค จะมาหรือเปล่า อืม ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมยังไงก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะมาปั้นกำไรเหมือนเดิมนะ เอาจบเท่าไหร่ดีวันนี้ โอ้ กับเทคนิคนะผมทุนน้อยเหมือนเดิมนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ สิบเอ็ดสิบเอ็ด มาสอง สิบรอบนะครับผม สิบรอบเท่านั้น เบสหนึ่งสองสามสิบรอบนะโอ้ ไหวอยู่ถ้าขึ้นนะผมขอกำไรระยะสั้นพันหนึ่งนะวันนี้น่าจะได้พันหนึ่งน่าจะได้อยู่ มาไหวอยู่แหละ สิบเอ็ดนะครับผม อุ้ยติดที่เบสสองว่ะ มาจองเริ่มไปเลย อุ้ยมาอย่างไว รอบนี้ขอมาอย่างไวนะครับผม ช่วงนี้ก็เจ็บคอนะไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เจ็บคออยู่เรื่อยๆนะผม พูดเยอะเกินไปเสียงดังได้นะผมบางทีนะแต่ถ้าเสียงดังต่อเนื่องนี่โอ้โห รับรองคอแตกกันแน่นอน บันเทิงกระจุย บันเทิงกระจุยโอ้โหสามนะครับผม หรืออาจจะเป็นร้อนใน อันนั้นพี่เอกนะ มาจัดมาผมวายติดอยู่รอบหนึ่งหูยวายติดอีกรอบสวยสวยคูณหกนะผม สวยสวยคูณหกนะ เออจัดมา อีกรอบหนึ่งหูกำไรเท่าไหร่นี่ กำไรเท่าไหร่นี่ เจ็ดจุดแปดศูนย์นะผมรับรางวัลไปเลยแล้วกัน โอเคหนึ่งรอบศูนย์รอบสุดท้ายนะโอเค มาลุยต่อเลยมา สิบรอบนะผมสาม เป็นสามสิบรอบนะ จานมาอีกรอบหนึ่งเออ ต่อไปเรื่อยๆแล้วผม ถึงพันหนึ่งน่าจะได้อยู่ โอ้ ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดเทอร์โบอยู่นะ เทอร์โบยังติดต่อเนื่องสิบ อืมหลอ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 ม สามว่ะ สามว่ะโอ้โหศูนย์เรียบร้อยจัดมา เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค คูณห้าว่ะโอ้โหสี่สองบาทไหลตั้งนานได้สี่สองบาทนะผม เพิ่ม bet เลยว่าวะ ต่อไปเลยไหมกดบวกไปเรื่อยๆไหมเออขอเปลี่ยนเปลี่ยนเลยแล้วกันไอ้ต่อยเป็นคนใจ ใจร้อนต่อยใจร้อนเอ้ย จัดมาเจ็ดนะผม มา วายติดอยู่เรื่อยๆนะ โอเค ถ้าน่าจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะได้อยู่นะผมแต่ไม่น่าจะเกินสิบนะ bet หนึ่งต่อนะผม <laughs> bet หนึ่งต่อนะหนึ่งสองสามก็ออกละ หนึ่งสองสามออกสองนะผม bet ห้าสิบ โอเคสิบรอบแล้วกัน bet สิบสิบรอบนะ ใจเย็นๆนะถ้าเล่นแล้วแบบ ไม่ค่อยออกทรงนะผมอย่าไปกดนะ เอออันนี้กดแบบเพื่อแบบ <laughs> เอาใจล้วนๆเฮ้ยเอาใจล้วนๆว่ะ เพิ่งเพิ่งเห็นห้าร้อยสิบเอ็ดบาทนะโอ้ย มาว่ะลงมาซุปเปอร์ ไหลไปขนาดนั้นนะ ได้ดิกดเอาใจ อือหือ ได้อยู่เล่นละทบไหมเล่นละทบไหม bet สิบละหมาผมยี่สิบนะโอเคมาเรื่อยๆขอเรื่อยๆขออย่างเดียวครับผม เออจัดไปสวยล้างแผงรอบนี้ได้ห้าสิบบาทนะ ลงไปรอบละยี่สิบนะ แบงค์เขียวนี่เอง แบงค์เขียวว่าไงโอ้โหหายว่าไปกับตา สี่สิบแปดนะ จังหวะนี้ได้อยู่สวยสิบแปดนะผม โอเคมันน่าจะเริ่มมากไปละ เดี๋ยวขออีกทีนึงดิสามสิบแล้วกัน สามสิบสิบรอบเท่ากับสามร้อยบาท มาหรือเปล่าเอ้ยล้างแผงได้อยู่สวยน่าแหละคูณสามเฮ้ย คูณสี่คูณห้ามาหมด โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทโอ้โห จัดไปเพื่อน มาเจ็ดร้อยได้อยู่โอเคต่อสวยๆนะครับผม ผมขอต่อสวยๆแล้วกัน จัดไปสิบแปดไหวอยู่ สิบแปดหนาวสิบแปดฝนโอ้โหสิบแปดอีกแล้ว โอ้โหยี่สิบสี่ได้อยู่ไหว ไหวนะครับผม โอเคขอลงมาที่เบสหนึ่งก่อนแล้วกัน เฮ้ยถือว่าส่งดีนะครับผม แต่แต่ แต่ขอเบสหนึ่งก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมนี่ไงเริ่มไม่ออก มันเริ่มไม่ออกนะ เบสหนึ่งก็ไม่ออก โอเคลงยาวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยลงยาวอ่ะลงยาวอ่ะ เบสสามหุ้ย มาติดแล้วผมโอ้โหกูไหลไปตั้งแต่เบสสองยันเบสยี่สิบเบสสามสิบไม่ติด มาติดเบสหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมถ้าผม bet ไปต่อนะเมื่อกี้กดบวกไปน่าจะ bet ห้าสิบได้ละ bet ห้าสิบก็สิบรอบก็ห้าร้อยไม่น่าจะติดมาจองเวหรอกมั้ง <laughs> อือหือ ถ้าติดมาจองเวรอบนี้เป็น bet หนึ่งนะครับผมกลายเป็น bet หนึ่งซะงั้นเลย ไหวอยู่ไหว นะยังไงเราก็เข้ามาเจ็ดร้อยนะผมกำไรตอนนี้ก็พุ่งปรี๊ดเลยนะ เออพุ่งปรี๊ดเลย สองพันสองนะตอนนี้มา สองพันสอง โอเค สี่จุดศูนย์สี่ ขนาดเท อย่าไปเล่นนะไอ้เหี้ย อย่าไปเล่นนะ หนึ่งจุดศูนย์แปดว่ะ มาเมื่อกี้เราค้างกันไว้ bet ห้าสิบนะผมสิบรอบไปเลย ถ้าจะมาก็ขอให้มานะ เออ หรือว่าหรือว่า หรือว่าไม่มาเจ็ดสิบห้าแล้วผมเหลือหกรอบห้ารอบนะ เออไหวอยู่แหละโอเคล้างแผงรอบนี้สวย อ่ะสวยนิดเดียวสวยได้อยู่สวยอือหือถือว่าแตกได้อยู่ สี่สิบสี่ร้อยกว่าบาท โอเคจัดมาวายสวยได้อยู่ โอ้โหงามรอบนี้งามอร่ามทองโอ้โหสวยงามครับผมเฮ้ย มาว่ะ พันห้าแปดสิบเจ็ด รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไม่ต้องไปเล่นเบสหนึ่งครับผมผมว่าทบไปเรื่อยๆน่าจะมีกว่านะ เออจัดไปสวย แต่อีกขั้นหนึ่งก็ bet ร้อยแล้วนะเพื่อน เออหรือว่า bet ห้าสิบต่อเลยดีวะ โอเคสองจิตสองใจแล้วกู bet ร้อยก็ น่าจะเล่นได้อยู่นะ โอเคมาแล้วผม bet ร้อย จัดมาเลย ได้หรือเปล่าถ้าแตกก็ขอให้แตกหมุนนานๆอย่างนี้หรือว่า มีสบาย โอ้โห ได้คอนเทนต์หรือเปล่า หมุนหลักร้อยหมุนหลักร้อยขึ้นหลักหมื่นหมุนหลักร้อยขึ้นหลักหมื่นมาหรือเปล่า ไม่มาว่ะ ไม่น่าเลยกูไอ้ โอ้สองจิตสองใจเป็นไงล่ะเพื่อน bet สิบก่อนเลยมา กลับมาที่ bet เอ่อ จริงๆก็อาจจะกลับไป bet หนึ่งนะผมแต่ไม่สะใจละตอนนี้เราก็ไหลมาถึง สามพันสามร้อย นะ เออ bet สิบอาจจะมีแบบ ได้ money เยอะกว่านะเออ money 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 ออฟรี หรือเปล่านี้ motherfucker โอ้โหจัดไปสวย เริ่มพูดมากละกู <laughs> พูดอะพูดเสียงแบบเนี้ยปกติได้นะแต่ถ้าดังกว่านี้ อาจจะมาเป็นรอบๆนะครับผม <coughs> มาสิบ ไอ้ก็ขออภัยนะครับผม โอ้โหจัดไปสวย เก้าสิบเก้าว่ะ ได้อยู่ สามนะครับผม ห้าสี่สามสองหนึ่ง Y โอ้โห ห้าสิบหกนะ ไหลไปยาวๆนะ bet ยี่สิบอยู่เลย ไหวอยู่แหละสองนะครับผมหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ โอเค หนึ่งศูนย์นะครับผม สามสิบไปเลย bet สามสิบสิบรอบนะครับผม จัดไปสวยๆ เจ็ดจุดห้านะครับผม ไหวอยู่ ไหวอยู่ จัดไปสวยๆวายติดละรอบนี้สวย วายติดรอบนี้สวยเฮ้ยจัดมาเฮ้ย หนึ่งศูนย์แปดนะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ สิบหกจุดห้า มาจองไม่ติดเลยนะหรือว่ามึงจะเอา bet หนึ่งมาล่อมาจองอีกอะ โอ้โห bet สามสิบก็เอาไม่อยู่เฮ้ย bet สามสิบเอาอยู่ โอ้ย bet สามสิบเอาอยู่นะผมขอปิดมาจองรอบสวยๆเลยเออถ้ารอบนี้ได้เกินห้าพันผมน่าจะถอนเก็บละ ไม่น่าไปเสี่ยงกับมันต่อละมา จานมา ขอให้กูเก็บบ้างเออ โอ้โหสิบแปดนะผมอาจจะมีขยับคลายนิดหน่อยนะผมแต่ขอหน่อยเถอะ <laughs> โอเคเพื่ออรรถรสในการเล่นมาจัดมา โอ้โหลงยาวเลยว่ะ จัดมาผมสวยวายติดอืออีกทีนึง ขอหรือเปล่า สิบ หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า สองหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง ได้สองร้อยกว่าบาทเองนะตอนนี้สองร้อยสามสิบสี่บาท จัดไปเลื้อยมาอย่างงี้โอ้ยจัดไปวายติดหรือเปล่าสวยคูณสี่นะ ได้สุดห้าร้อยว่ะ เออมันได้เท่านี้นะ ห้าร้อยห้าสิบสองบาทนะผมรับรางวัลไปเลยแล้วกันนะ โอเค ตอนวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแล้วแต่ขอ bet ร้อยก่อนสิบรอบนะเปิดเทอร์โบไปด้วยมา ลาจากราไปด้วย bet ร้อย สิบรอบ จัดมาขอเรื่อยๆขอเรียงๆ ให้ถึงหมื่นก็ว่าปันไป มีหรือเปล่าอืมกำไรงามนะผมวันนี้อารมณ์ดีอยู่เออกำไรได้อยู่นะ แต่น่าจะเสียกับ bet ร้อยนะโอ้โหอย่าไปเล่นนะเพื่อน สำหรับวันนี้ไปเท่านี้แหละบ๊ายบายจุ๊บๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ